กลายเป็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกรณีคุณดิวอริสราเนี่ยลามมาถึงวงการการเมืองเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลลักษณะว่าตัวของสร้อยมรกต
ค่ะ อืม
โลตัส 26 ล้านเนี่ยที่ตอนนี้ทางคุณเมย์ได้คืนไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะอยู่ในมือของรัฐมนตรีคนหนึ่งแล้วก็มีอักษรย่อพอพานเป็นผู้ชายยังคงเป็นรัฐมนตรีอยู่ในปัจจุบันในขณะนี้แต่เอาล่ะคือพอได้สร้อยคืนเป็นที่เรียบร้อยคนที่คืนเขาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับรัฐมนตรีแต่อย่างใดแต่พาไปย้อนดูกันหน่อยว่าเมื่อวานนี้นักข่าวไปไล่ถามรัฐมนตรีพอพานครบทุกคนขนาดไหนเดี๋ยวไล่กันทีละพอนะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มกันที่พอพานในฝั่งพรรคเพื่อไทยกันก่อนคุณพิชัย ชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยบอกไม่เกี่ยวข้องไม่รู้จักกับบุคคลดังกล่าวเคยเห็นรูปสร้อยผ่านตามาบ้างแต่ไม่เคยมีคนในวงการการเมืองมาขอให้ความช่วยเหลือในลักษณะนี้เพราะบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของคนคนนั้นไปฮะ
อยากทุกคนนะครับและอยาก
ยืนยัน
ยืนยันว่าไงคะท่าน
ผมไม่ได้ผมไม่สนใจเรื่อง
ไม่อยู่ที่ท่าน
แต่เราทราบเรื่องไหมคะว่าเขาได้บอกว่าเป็นรัฐมนตรีพอพานแล้วก็มีแหล่งข่าวบอกว่า
ก็พอได้ยินแต่ว่าก็เรารู้ว่าเราไม่เกี่ยวข้องแล้วกันครับ
ไม่รู้จักเลยเหรอคะ
ไม่รู้จักสักคนนะครับ
ท่านเคยเห็นสร้อยเอ่ย
อะไรครับก็เห็นในรูปมั่งอะไรมั่ง
แต่ไม่เคยเห็นของจริงไม่เคยอะไรเลยไม่เคย
ค่ะ
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันครับเรื่องนี้ผมไม่สนใจคุณดูเดี๋ยวผมไม่อยากซื้ออะไรนั้นนาฬิกาไม่ใส่เลย
รู้จัก
ท่านคะมีคนรู้จักในวงการการเมืองได้เคยมาขอความช่วยเหลือลักษณะนี้ไหมคะท่านอาจจะไม่ได้รับแต่ว่ามีคนมาถามถึงไหมคะ
นะครับโอเคครับ เอาเรื่องอื่นแล้วกันนะครับปล่อยให้เขาเป็นเรื่องนั้นไป
มีคน
เนี่ยฮะคือนักข่าวถามว่าเคยมีคนในแวดวงการเมืองมาขอความช่วยเหลือในลักษณะนี้ไหมคุณพิชัยก็บอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของคนคนนั้นไปฮะ
พิชัยแรกไปเรียบร้อยแล้วมาอีกหนึ่งพิชัยค่ะคุณปิงคุณผู้ชมนั่นก็คือคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แน่นอนโดนถามด้วยเหมือนกันเพราะว่าเป็นรัฐมนตรีที่ขึ้นต้นด้วยพอพานเจ้าตัวก็ยืนยันไม่ใช่ผมแน่นอนแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าตัวอย่างแน่นอนคือบอกเลยนะคะคุณพิชัยนริพพันธ์เนี่ยบอกว่าผมไม่รู้เรื่องนี้เลยและไม่เคยรู้จักบุคคลทุกคนเนี่ยที่มีชื่อในข่าวมาก่อนด้วยก็ปฏิเสธไปว่าไม่เกี่ยวนะคะ
ครับ นี่ฝากฝั่งของเพื่อไทยชื่อพิชัยทั้งคู่ทั้งสองท่านปฏิเสธไปต่อกันที่อีกหนึ่งพอพานจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคือคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยคือคุณศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกรัฐบาลแล้วก็บอกอย่างนี้ฮะบอกว่าคุณพีรพันธ์รับทราบเรื่องนี้แล้วเห็นจากในข่าว
ค่ะ
มีนักข่าวโทรมาสอบถามก็ได้ปฏิเสธไป จึงขอชี้แจงยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้รู้จักบุคคลที่เป็นข่าวเลยสักคนไม่มีความรู้เรื่องสร้อยอะไรและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นสื่อมวลชนอย่าเข้าใจผิดฮะ
ทีนี้มาต่อที่รัฐมนตรีพอพานของพรรคภูมิใจไทยกันบ้างมีอยู่ 2ท่านด้วยกันใช่ไหมคุณปิงมาท่านนี้กันก่อนคุณพิพัฒน์
ครับ ครับ
รัชกิจประการซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนักข่าวก็ถามเหมือนเดิมเลยแล้วคุณพิพัฒน์ก็ปฏิเสธเหมือนทุกคนค่ะบอกไม่ใช่ผมและในรัฐบาลชุดนี้นะชื่อคุณต้นด้วยพอพานก็หลายคนแต่ส่วนตัวคุณพิพัฒน์เองเนี่ยปฏิเสธเลยว่าไม่ได้รู้จักคนที่เกี่ยวข้องตามที่ปรากฏในสื่อที่เกี่ยวกับข่าวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อมโยงไปยังไงกับการเอาสร้อยมาวางเป็นเงินตั้งมากมายขนาดนั้นคุณพิพัฒน์ยังบอกด้วยนะบอกว่าถ้าผมมีปัญญานำสร้อยไปวางขนาดนั้นนะ
ครับ
สิ่งแรกที่ผมต้องทำเนี่ยผมต้องแจ้งปปช.แล้วสิว่าได้รับทรัพย์สินชิ้นนี้มาในมูลค่ากว่า 26 ล้าน และกระทรวงแรงงานเองเนี่ยท่านบอกนะตอนแรกมีการใบ้ว่าต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกรด A ใช่ไหม
ครับ
ท่านก็เลยอธิบายบอกว่าแรงงานไม่ได้เป็นกระทรวงเกรด A ซะหน่อยเป็นกระทรวงเกรด C ด้วยซ้ำกระทรวงเกรด A นู่นกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมกระทรวงเกษตรไม่เกี่ยวกับกระทรวงแรงงาน ท่านว่างั้นค่ะ
อันนี้คุณพิพัฒน์นะอีกหนึ่งพอพานของพรรคภูมิใจไทยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับรัฐมนตรีศึกษาบอกว่าตัวเองไม่รู้จักคุณดิวเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักดาราคนไหนในวงการไม่ได้มีความชอบในการสะสมเครื่องประดับหรือเพชรพลอยแต่อย่างใดไม่มีความคิดจะรับจำนำทรัพย์สินของใครก็ตามทุกวันนี้พยายามใช้ชีวิตสมถะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้และจะพบเจอตัวเองได้ตามวัดและโรงเรียนที่ไปตรวจเยี่ยมลงพื้นที่เท่านั้นแต่เอาละไหนๆถามรัฐมนตรีพอพานภูมิใจไทยปฏิเสธทั้งคู่ละ
ใช่ค่ะ
ไปคุยกับคุณอนุทินหน่อยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพอจะทราบไหมพอพานไหนฮะ
ครบถ้วนสมบูรณ์แบบให้มากที่สุด
เรื่องคุณดิวนี่ไม่ทราบเลยใช่ไหมครับ
เรื่องอะไร ไม่ทราบจริงๆเดี๋ยว มีพิพัฒน์กับเพิ่มพูน แก่แล้วทั้งคู่
ก็ตอบแบบติดตลกนิดนึงนะฮะก็ยืนยันว่าไม่ทราบนะว่าพอพานนี่หมายถึงพอพานไหนส่วนพอพานของภูมิใจไทย2คนคือคุณพิพัฒน์กับคุณเพิ่มพูนเมื่อสักครู่คุณอนุทินบอกแก่แล้วทั้งคู่เสร็จแล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปฮะ
ค่ะ เอาเป็นว่าเคลียร์จบประเด็นนี้เรียบร้อยแล้วเรื่องของรัฐมนตรีพอพานเนี่ย
ก็ปฏิเสธทุกคนนะ
ใช่แล้วค่ะ